สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรามางานอะไร เรามางานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า อันนี้ก็คือวันที่ สิบถึงยี่สิบ ตุลาเลย วันนี้เรามาวันแรกเลย ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในบูธข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรแบบน่าสนใจบ้างนะคะ ก็ครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยก็คือมาแบบว่าวันท้ายๆไง เดี๋ยววันนี้เรามาวันแรก ๆ เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ลุยมาเดี๋ยวเราก็ไปข้างในกัน เราก็ไม่ได้คาดหวังอีกแล้วในปีนี้ แต่มาเป็นกระเป๋าแบบนี้ ไม่อยากได้เยอะ แต่ว่าก็ ก็เป็นกระเป๋าก็ดี ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธ Phoenix Next แล้วนะคะ เดินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยคือเจอแบบตรงนี้เลย เราก็เลยได้เข้าบูธ Phoenix เป็นบูธแรกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ บอกว่าเลยว่ามีเล่มออกใหม่ มีโปสการ์ดออกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตรงนี้เด่นๆก็คือจะมีพวกคุณอาเรีย มีวินเบเกอร์ โกคุราคุไกใช่ปะแล้วก็จะมีตรงนี้แบบน้องโล่สายแทง skill สุดโกงต่างๆ อืม คนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ก็แบบอาจจะแบบว่ามีแบบ แน่นๆนิดนึง เนี่ย ถ้าสมมติเรามาซื้อที่นี่เราจะได้โปสการ์ดแบบนี้ด้วยเนาะ น่ารักอะแต่ว่าเราไม่ได้อะเพิ่งอ่านถูกไปแล้วว่า เสียดายมากเลยดูดิ สวยอ่ะ เราซื้ออีกเล่มไหม อืม
อยากได้ก็ซื้อเลย
โปสการ์ดสวยอ่ะ เล่มสอง นี่เรามาดูตรงนี้ น่ารักอ่ะ อืม แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นข้างในเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าน่ารักมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่มาถึงคุณอาเรียแล้วจะมีอ่านต่ออนิเมะซีซั่นหนึ่งก็คือจะเป็นเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมเล่มที่สี่ตัวอย่างเล่ม เขาก็จะมีเป็นตัวอย่างเล่มให้เราดูด้วย อืม
เลิศเลิศ
แต่จะบอกว่าอันเนี้ยน่ารักมาก เข็มกลัดดูดิ
เดี๋ยวขอถ่ายซูมไว้หน่อย
น่ารักปะ เข็มกลัดน่ารักมากอะเป็นแบบว่าคุณอาเรียเป็นตัวอย่างจากที่รองเมาส์ จะเป็นอย่างนี้เลย น้องมีความนุ่มนิ่มแล้วก็จะวางแขนได้
อ๋อ อ๋อ
เป็นที่พักใจของน้องอาเรีย ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นทุกปีเลยที่แบบว่าเขาจะมีแบบของตั้งโชว์ไว้ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในเราเวลาเราซื้อของใช่ปะจริงๆ ข้างในเขาก็มีขายด้วยเนาะเป็นพวกแบบว่าเข็มกลัดโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตุ๊กตาน้องแมวตัวเนี้ยด้วยใครเล็งอะไรไว้อะเข้าไปดูข้างในนะมีหมด ยกเว้นแต่ว่าของมันจะหมด แต่ว่าเรามาวันแรกๆเนี่ยจะไม่หมดนะรีบมาเริ่มต่อจากฟินิกซ์มาเรื่อยๆ ก็จะเจอบูธ First Page Pro เลยแบบหาง่ายมาก แค่แบบเดินตรงเข้ามาอยู่ถัดกันมาแค่นิดเดียว โอเคเดี๋ยวเราเข้าดูข้างในของ First Page กันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ชีชุนกิจจังสาวสาวใสวัยรองรักใช่ไหมถูกต้อง ที่เราต้องการคือเล่มหกเล่มนี้นี่ใน First Page มันจะมีแบบว่าพวกอ่าหนังสืออะไรที่มันค่อนข้าง สิบแปด บวกเยอะอ่ะแล้วก็ อาจจะไม่ได้แบบว่าดูเยอะมากมายเท่าไหร่นะคะแต่แต่ว่าอันไหนที่แบบเป็นหน้าปกที่เราเปิดได้ก็จะให้ดูเนาะ บาร์ฟลาวเวอร์ อันนี้น่ารัก คุณพนักงานคะ รับน้องผีไปช่วยเยียวยาไหม แล้วน้องผีน่ารักมากเลย
ไปดูมังงะได้ปะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รอคิดตังค์ป้าเราภารกิจเราไปที่สองสำนักพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก ตอนนี้เราอยู่ที่รักพิมพ์แล้วนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาเออคนเยอะจริงๆแบบเป็นบูธที่แบบว่าฮอตฮิตมากในแบบงานหนังสือนะคะ อันนี้คือเราอยู่ใน work ของคุณชิกิโมริแล้วก็มีฝั่งของ พี่สาวคนสวยฟูมฟักหนุ่มมปลาย แล้วก็จะมีเป็นมีรักอลวนคนสลับบ้าน ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่อันนี้น่าสนใจ
มีสาวแก้วเมืองเมืองเหนือ อันนี้แฟนผมเป็นสาวแก้วเล่มสิบเอ็ดส่วนสาวแก้วเมืองเหนือเล่มสิบ
อ่า
อืมเป็นบล็อก
อ่ะ
นี่บล็อกน่ารักมาก อุ้ย
จำที่พี่เขาพูดได้ปะ
ลองดูได้นะคะลองดูได้
จำไม่ได้
ลองดูได้ค่ะลองเปิดดูได้
<laughs> ลองเปิดดูได้เลยเหรอคะว้าว
ได้ได้ได้
อ๋อถ้าติดแค่มือนะ
อุ้ย แต่มันแบบ
หนึ่ง
โอ
นี่ข้นลุกเลย
อุ้ย
นี่โทเย
โอ้ย โหแต่เล่มหนามากเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าสมมติอ่าเป็นเซตอาจจะแบบเอ้ยมีมีแล้วมีแล้วอะไรอย่างงี้ตรงนี้มีเป็นเล่มแยกค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหนูแอบอยาก ซื้อ complete set อันนี้ สวยมากเลยนะคะแล้วก็มีเสื้อด้วย
หายแล้ว น้องเขาขายเก่งซะด้วย
นิดนึงโห
แล้วก็ถ้าสมมติพี่ซื้อ สองพันสองร้อยอ่ะ หนูอยากจะแนะนำโปรของเรานิดนึง เพราะว่าเรามีโปร แปดร้อย กับ พันหกร้อย เป็นขั้นบันได ถ้าสมมติพี่ซื้อครบ
อืม
แปดร้อย เนี่ย เราจะได้เป็น frame card ใสๆ มี แปดลาย
อ๋อ
เลือกหนึ่งใบ
เลือก
แต่ว่าถ้าสมมติซื้อพันหกร้อย
อ๋อต้องเลือก
เนี่ย มันจะทบกับ แปดร้อย แล้วก็ พันหกร้อย ก็คือได้ frame card หนึ่งใบ แล้วก็ได้ standee ชิ้นหนึ่งด้วย
อือหือของแถมแบบจุกๆใช
เนี่ย อย่างเนี้ย สองพันสองร้อย ใช่ไหม พี่ก็จะได้
่
frame card สองชิ้น แล้วก็ได้ standee ชิ้นหนึ่ง
อืม
ถ้าซื้อเพิ่มอีกประมาณ เก้าร้อย เนี่ย ก็จะได้ standee สองชิ้นเลย
โห เมื่อกี้เดินเข้าไปวนดูบรรยากาศมาข้างในใช่ไหมคนแบบค่อนข้างเยอะมาก แล้วเยอะกว่าคือแถวอ่ะ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมาเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อแถวซื้อแล้วกันเนอะ เดี๋ยวเราไปต่อที่บูธอื่นกันต่อเลย
อ่ะได้ไป
และเราก็มาถึงบูธสยามอินเตอร์คอมิกของเรานะคะ ก็คือแบบว่าบูธใหญ่เหมือนเดิมแบบใหญ่อลังการงานสร้าง แล้วก็จะบอกว่าของค่อนข้างมีเยอะมากๆเลย จากที่แบบเห็นด้วยแบบด้านนอกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเหมือนเดิมเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะบอกว่าเป็นแพ็คอะที่เราเห็นแบบด้านนอกเนี่ยแพ็คเยอะมากของแบบพวก ต่างๆนานาอีกเยอะมากอะเออนิยายอะไรอย่างเงี้ยอีกนะไปไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเดินเข้ามา เดี๋ยวอันนี้คือได้มาแล้วเล่มสิบสี่นะเป็น เล่มล่าสุดเลยแล้วเราได้โปสการ์ดด้วยที่เราเดินมาดูก็คือจะมีเป็นแบบว่านิวิวาแต้มพิษเล่มที่สิบตรงนี้น่าจะได้โปสการ์ดเหมือนกันนะจะบอกว่าตรงบูธที่แบบว่าเขามีการให้เราแลกอะ จัดมาแน่นจริงแบบจึ้งมากแบบโปสการ์ดของสยามคือแบบสวยแล้วก็แบบมาแบบเยอะจริงๆเพราะครั้งที่แล้วเราแลกไปเราได้ไปเยอะมากนะคะก็มีเล่มไหนนะที่เราต้องมาตามอีกคุณซาโต้ยอดนักเมินเล่มที่หกนี้เราต้องด้วยไหม
ซื้อแล้ว
มีนะแล้วก็มีอันไหนอีกนะที่แบบว่าเราต้องตามดูอีกการนีบอลจริงๆเราก็อยากได้เหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ว่าแอบน่ากลัวมีฮานาโกะด้วยใช่ไหมป่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปดูตรงฮานาโกะกัน อันนี้เราได้ใบเซ็นมาแล้วเดี๋ยวเราไปแลกโปสการ์ดกันอุ้ย โอ้ อุ้ยดูนี่ดิฮานาโกะอุ้ยได้สองอัน เนาะ
อันนี้พี่ถ่าย
เออ อันไหนเล่มใหม่
อันนี้เป็นนิยาย
อันนี้เป็นนิยาย
ใช่ถ้าเป็นอันนี้ถ้าเป็นมังงะจะเป็นเล่มนี้เล่มล่าสุดแต่เราซื้อไปแล้ว
สิบเก้า
เพิ่งออกใหม่อ่ะ
อ๋อเป็นอีกภาคหนึ่งเหรอคะ
อ่านจากภาคไหน
อันนี้ อ๋อ เป็นนิยายอะ
อะไรนะ
นิยาย เขาบอกว่านิยายเป็นแบบว่าออกใหม่มาถึงเล่มที่ยี่สิบแล้วตอนนี้
อ่า
อืม
โอเวอร์ลอด
ของแถมเต็มเลย ใช่ Overlord อืม
นี่น่าจะเป็นมังงะนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นมังงะ แล้วก็รีมอนสเตอร์ ราชันชาติอสูร เล่มจบแล้วเขาเขียนเอาไว้เลยอะว่าเล่ม
เรื่องจบแล้วเหรอ
ใช่นี่ไงเขียนเล่มสิบสี่ไว้ว่าเล่มจบเลยวิหน้าปกดีด้วยอะดูดิ
เรา
หน้าปกดีอะ
ควรซื้อไหม
หลังจากที่เราซื้อหนังสือมังงะอะไรจบแล้วใช่ไหมจากข้างๆตรงเด็กเลยก็คือจะมีแบบพวกกันดั้มเป็นพวกการพลาต่างๆ มีอิชิบันคุจิตรงนี้ด้วยเวลาที่แบบว่าไปญี่ปุ่นใช่ไหมคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นไหมที่เขาจะมีแบบว่าอ่าเราดึงออกมาเป็นตัวเลข
ที่ที่เราไปซื้อตอน
ใช่ใช่นั่นแหละก็จะมีแบบด้านนี้ใครที่ชอบแบบเป็นนักสะสมนะบอกเลยว่าเยอะมากลองมาดูตรงนี้ได้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แบบหน่อยนึงนี่อย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมกันดั้ม
อืม
ที่แบบว่าอะสายนักต่อทั้งหลายนะก็คือแบบว่า ราคาดี แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงวิบูลย์กิจเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือขอมาแอบถ่ายรูปตรงขังโดนแข้งนิดนึงเพราะว่าอยากได้ตรงนี้มากเลยอะโปสการ์ดเอ้ยโปสเตอร์โปสเตอร์มันสวยมากที่ฝั่งอย่างที่รู้กันก็คือวิบูลย์กิจเขาก็คือจะมีเป็นคนนั้นเป็นลูกรักอยู่แล้วใช่ปะก็ รักรักไม่รักเท่าไหร่ทั้งแผงเลยจ้ะ ทั้งแผงเลย
ใครนะ
ทำไมเราไม่เห็นเคยเห็นเล่มนี้เลยอ่ะ
สมันเป็น โตไดรีเวนเจอร์ภาคต่อไง
อ๋อ เออก็ว่าอยู่ว่าเราไม่มี
ต้องจับ
อืม แล้วก็มี แบ็คแจ็ค ซึบาสะ นิยายใช่ปะ ข้างในมันเหมือนมันเป็นแฟ้มใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ
ใช่ ใช่เขาให้มา
อ๋ออยากได้ของข้างในมากเลยอะมาฮิรุ กับอามานิ น่ารักอะเออน่าน่าเก็บเนอะ แต่ว่าอันนี้มันมีทั้งหมดกี่เล่มแล้วเนี่ย หลายเล่มแล้วเนอะ
ถ้าเป็นนิยายมีหลายเล่มเลย
แต่ว่าเราอยากได้เป็นมังงะมากกว่าไงเราไม่อยากได้นิยาย
ถ้ามังงะมีแค่สามเล่ม
อ๋อ
ซึ่งเล่ม limited อ่ะมันเป็นแบบเป็นกล่องไว้เธอต้องหยิบ
อ่าอ่าใช่ใช่มันจะเป็นกล่องแบบว่าเหมือนเป็นปกใสๆอ่ะมีน้องอาเนียอยู่ข้างหลัง
เออใช่
มีปกใสๆใช่มันจะเป็นเหมือน feel แบบว่าใส่เป็นกล่องอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออโคตรสวยอ่ะสวยมากหรือไงเอาเล่ม หนึ่งสองสาม อันนี้เล่ม limited หมดเลยใช่ไหม
ใช่ถามพี่เขามาแล้วเขาบอกว่า limited กับธรรมดาต่างกันแค่ว่า
โห นี่
ได้โปรได้พวกของแถมต่างกันสามสิบบาท
อ๋อจริงเหรอจะบอกว่าได้โปสการ์ดทุกใบแล้ว
ยังไม่มาอีกอ่ะ
มีอะไรข้างในด้วยอ่ะ เป็นโปสการ์ดแล้วมีอะไรด้วยอ่ะเป็น limited ใช่ไหม มาแลกของอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ
ไอ้ไว้ด้วยนะ
นี่ แผ่นที่รองแก้วนัดบอร์ด
ไม่ได้ใช้หรอกจ้ะ
ไม่ได้ใช้ก็ซื้อไปเก็บเอาไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ นี่แหละที่เรามาเพราะเราอยากได้ของพวกนี้แหละ
ใช่แล้วก็เราได้
อืมแล้วก็ ได้มาอีกตรงนี้
นัดบอร์ด
นัดบอร์ดแล้วก็คุณขันคุณนางฟ้าอืม
ใช่แต่เสียดายไม่ได้
มาถึงบูธสุดท้ายกันแล้วหรือเปล่ากับเนชั่นนะคะวันนี้เราไม่ลืมน้องเนทของเรานะคะก็บอกเลยว่าเหนื่อยมากกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้เพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็ฝ่าฝูงชนต่างๆนานาแล้วไหนจะซื้ออีกไหนจะดูอีกก็พอถึงตรงนี้แล้วเป็นใครไปไม่ได้แล้วก็คือบีทใช่ไหมแล้วก็พวกโปเกมอนต่างๆนะคะที่แบบว่าเราจะมาดูกันในวันนี้แล้วก็มีอันนี้เลยดูสแลมดัง
ลำดัง นารูโตะดานุ
อืม ใช่ดูดิเป็นแพ็คแบบสวยงามมากแบบ สวยอ่ะถ้าแบบใครซื้อไปเก็บอะเนาะแบบตามหาอะไรเงี้ยก็คือแบบมาตามหาได้เลย
ยังไงสาวได้อะไรป่ะ
ฮะมี ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะดูว่าอะไรมั่งถ้าเราหาไม่เจอก็ดูตรงนู้นก็ได้ที่แบบเขาเขียนไว้ว่านิวมังงะออกใหม่อะใช่ไหม
ใช่
มีเยอะมากเลยเซนชูก็อย่างที่เราเห็นเด่นๆเลยก็คือซอมร้อย ซอมร้อยอันนี้เรามีเราโนเล่มที่เก้าแต่ว่าเรามาดูเรื่องอื่นเฮ้ยใช่
ข้างล่างนั่นเล่มที่สิบป่ะ
มาแล้วเล่มที่สิบ
อ่ะหยิบไป
ไปจัดเลย ตรงนี้จะเป็นพวกแบบว่า เซตแบบลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะเจาะเวลาหาสาวแว่นจ้า สี่สิบบาทอะถ้าไม่คิดอะไรก็ ซื้อไปเก็บ เออ ซื้อไปอ่านได้แบบชิลๆ เนี่ย สี่สิบบาท หกสิบบาท แปดสิบบาท เหมือนได้ฟรีอะ คุณคามุยลุยหนังผี
อืม
แล้วก็ผมเทพสุดจริงเหรอ
อันนี้
ไซอิ๋วไซอิ ไซอิ๋วอีหยังเนาะไซ
อยู่ดี
ไซอะไร
อยู่ดีก็อ่านไม่ออก
เอ้ยสัตว์เออ
ขอดูหน้า
สะดุด
อยู่ดีก็อ่านไม่ออก
ไซอิ๋วมันไซอิ๋วเหลือเกิน
เฮ้ยเรื่องนี้จบแล้วนี่หว่า เราซื้อไป
อ๋อ ใช่ใช่ใครว่าสาวเจ้าจะลุกไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมที่เรียกว่าการ์ตูนตาหวาน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ ดูนี่
น้องตาหวาน
มนตาช็อกโกแลตเนี่ยน่ารักปะ
อันนี้มีหลายเล่ม
มนตาช็อกโกแลตน่ารัก เป็นสาวน้อยตาหวานผมสีม่วงนี่เอาจริงๆชื่อเรื่องน่ารักเนอะเนี้ยอันนี้จะเป็นรักอลวนชมรมคนรูปหล่ออะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้คร่าวๆข้างในก็จะมีเป็นพวกประมาณนี้ไส้เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่นะใครที่ชอบแนวนี้ก็คือบงกชตอบโจทย์นะทุกคนมีลดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะเยอะเยอะอันนี้คอนเซปต์งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะ เป็นกระสืออ่านหนังสือได้ยันชาติหน้า ตอนนี้เราอยู่ในงานหนังสืออยู่นะไม่ได้อยู่ในศาลเจ้าใดๆอะไรทั้งสิ้นเลยนะไม่ได้อยู่วัดจีนไม่ได้อยู่อะไรเลยแต่ว่าเราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่เซนคือน่าน่า น่าสักการะบูชาไหม น่ามากนะคะดูดิธูปพร้อมเทียนพร้อมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบูเนี่ยทำน่าสนใจมากแล้วจะบอกว่าดูดิทำถึงสุดๆอ่ะ ไหนเรามาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนแบบว่าเข้ามาในศาลเจ้าจีนแห่งหนึ่ง อ๋อ
เป็นจักรวาลที่บอกถ้าเป็นจักรวาลต้องไปตามหา
ต้องไปหาข้างในนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นจักรวาลของในสารพิมพ์มันหมดแล้วต้องอาจจะต้องดูทางแบบ Shopee Lazada อะไรครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
อยู่บูธ
เออมิดบุ๊ก
Hermit Book ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบว่าแนว บี แอล ซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแบบว่านิยายแบบ box set อะไรอย่างเงี้ยเขาทำดีมากเลย เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นปะ เป็นบล็อกเนี่ยหนักมากนะ เป็นบล็อกแบบสามเล่ม แล้วก็ใส่เป็นกล่องแบบเนี้ยสายเก็บคือแบบว่าต้องชอบมากแน่ๆแล้วก็จะมีพวกของแบบว่าพวงกุญแจอะคริลิกอะไรอย่างงี้ เยอะเยอะเยอะตรงนี้คือ บี แอล ต้องชอบมากแน่ๆ อย่างท่านขุนดูดิแบบปก
วาซ่า
วาวซ่ามากดีมาก ดูดิ แต่ละอันนี้ก็คือแบบเป็นกล่องอย่างดีเลยอ่ะ Good Morning Professor โอ้ โหกรี๊ดมาก ส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าทรง bad มาก Wet Sand ตรงนี้เราออกมาจากข้างหน้าแล้ว ตอนแรกอะเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันมีอันนี้ มันคือกระสือออนไลน์ น่าสนมากอะน่าเข้าไปดูมาก ดูดิเขาทำเหมือนแบบ airline จริงๆอะทำดีมากเลยอะคือแบบว่าธีมปีนี้คือกระสือออนไลน์อ่านยันโลกหน้าสำหรับในวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ที่เราพาไปเดินดูงานหนังสือในวันนี้นะคะ ก็จุใจกันหรือเปล่าคะ พาไปดูกันครบเลย ถ้ามีตกหล่นไหนก็ขอโทษด้วยนะ ในวันนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะ ก็ของครบหนังสือครบเตรียมขึ้นเครื่องแล้วครบเรียบร้อยเลย วันนี้ขับรถมาแต่ว่าตอนกลับบ้านเนี่ยเราจะนั่งเครื่องกลับนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในงานคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย